นี่ครับผม ถือครับ ปลาไหลหน่อยครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องหลุนคนหากินครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้พามาใส่บังลั่นครับผม บังลั่นผมออกมามื้อนี้15บังครับ เหยื่อที่ผมใส่เหยื่อหอยเชอรี่ครับผม สิเป็นจังใดสิมานบ่มาน ไปครับไปใส่บังลั่นนำกันก่อนครับ ครับพี่น้องหลังแรกก็ใส่ไว้นี่แหละครับ สั้นเหยื่อลงปากกระบอกก่อนครับผม ครับพี่น้องผมต้องขอตัวไปใส่บังลั่นให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันครับ มื้อเช้าค่อยมาถาลุ้นนำกันครับ ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาลุ้นปลาไหลมายามปลาไหลนำกันครับผม หลังจากเมื่อวานมาดักเข็มไว้13บังครับ สิเป็นจังใดสิมานบ่มานไปลุ้นนำกันครับผม หลังแรกก็มี ถืออยู่ครับ ถือครับถือ หลังที่สองครับ บ่ถือครับ หลังที่สามครับผม บ่ถืกครับ หลังที่สี่ครับ ถืกอยู่ครับ หลังที่ห้าครับ บั้งน้อยครับ บั้ง บ่ถืกครับ หลังที่หกครับ บ่ถืกครับ ครับพี่น้อง หลังใดบ่ถืกก็บ่ค่อยถ่ายเบิ่งเด้อครับ หลังใดถืกจั่งสิถ่ายเบิ่งครับ ครับผม ถืกอยู่ครับ ปลาไหลน้อยครับ หลังนี้ครับผม บ่ถืกครับ สระสุดท้ายแล้วเด้อครับ ตุ่มอยู่นี่ห้าหลังนะครับ หลังที่สอง อยู่ละสระนี้นะครับ ถืออยู่ครับผม ตรงนี้ไม่ใช่ โอ้ถือครับผมถือ ครับ ซ้ำนี่กันครับ หลังต่อมา สองหลังสุดท้ายแล้วครับทั้งนาน ครับ นี่เป็นไงเนาะใส่ถิ่มข้างโคก บ่ถือครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ ถือครับผม ไปครับพี่น้องไปเบิ่งผลงานนำกันครับผม ครับพี่น้องสรุปผลงานนำกันครับผม บังลั่น13บังถือ6บังครับผม เดี๋ยวเท่เบิ่งครับ นะครับแต้มแรก หลังที่สองครับ โอ้ นี่ก็ใส่เดียวกันนะครับ หลังที่สามครับ นี่ถือสองตัวบ่ครับ อันนี้ต้องกดหน้าครับ คือเดียวครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ ครับ ผลงานเฮามื้อนี้ครับ นี่ครับ ผลงานเฮาถือว่าหมานอยู่ครับผม ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม เหยื่อบักหอยเชอรี่ได้ผลอยู่ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ จากช่องหลุนคนหากินครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหลุนคนหากินนำเด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ